เช่นเธอตอนนี้ที่เปลี่ยนจากฉันไป ฉันกำลังจะเสียเธอใช่ไหม ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจาก
ตอนเนี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไป
โดนใบ
แต่ตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้ง คำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว เธอเดินจากไป และตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้ง คำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน ไม่มีอีกแล้ว จากฉันไป ฉันกำลัง ฉันรักฉันรักเธอฉันรักฉันรักเธอ คำคำนี้ ฉันรักฉันรักเธอ
ขวาก่อน
ไม่มีอีกแล้ว
เอลนอ
พอกันดีๆสุด
นั้นยังดังในหัวใจ ไออุ่นนั้นที่เธอกอดฉันมันยังไม่จางหายไปเรื่องเดียวที่เปลี่ยนแต่ฉันไม่รู้
โอ้โหวิท
ว่าเหตุผลมันคืออะไร ได้แต่แบกรับความเจ็บไว้ ที่เธอไม่เป็นคนเดิมเธออาจไม่รู้สึกตัว
ไอ้เป๊ปมึงจะเล่นไหมเนี่ย
เธอทำร้ายหัวใจฉันเท่าไรที่เธอลืมฉัน คนนี้ที่เธอเคยรักเคยขอให้ฝากหัวใจ เจ็บแค่ไหน หัวใจ เท่าไรไม่รู้ เหตุใดใจยังรักเธออยู่
เล่นครับเล่นครับ
ก็ตอบตัวเองไม่ได้
มีกด
อยากหนี
ทำหน้าจอ
ลงไปให้ไกลแต่ฉัน
คุยธุระอยู่คุยธุระอยู่
คนนี้ไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไหว ที่ต้องเจ็บไปรักไป จนตาย หรือว่าเธอหลอกคำว่ารัก แต่ว่าฉันเชื่อเธอทั้งหัวใจ ไม่อยากคิดให้เป็นแบบนั้นเธอคงไม่ใจร้ายไปฉันเดาไม่ถูกแต่อยากจะรู้ ว่าเหตุผลมันคืออะไร
แพนด้ายกมัน
ได้แต่แบกรับความเจ็บ
ยังไงยังไง
ไว้ ที่เธอไม่เป็นคนนี้ที่เธอเคยรักเคยขอ ใจ เท่าไรที่เธอลืมฉัน คนนี้ที่เธอเคยรั
เรียกป่าให้เร็วตัด
ก เคยขอให้ฝากหัวใจ เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้
เวท เวท
อยากหนี ลงไปไกลแต่ฉัน
แม่งหันมาระเบิดหัวกูเฉยไอ้สัตว์
คนนี้ไม่เคยได้ เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่
เล่นครับเล่นครับ
เหี้ยอะไร
มีกดทำหน้าจอ
เธออาจไม่รู้สึกตัว ว่าเธอทำร้ายใจฉันเท่าไรที่เธอลืมฉัน คนนี้ที่เธอเคยรักเคยขอให้ฝากหัวใจ
กูเถอะเวลต่างกันไป
เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้ เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ ก็ตอบตัวเองไม่ได้ อยากหนี ลงไป
อันติเลยสัตว์เด้อ
ไกลแต่ฉัน คนนี้ไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไหวที่ต้องเจ็บไปรักไป จนตาย คงต้องเจ็บไปรักไป
ดักดักดัก
จนตาย
แม่งสิงคลิปวิ่งไวสิงแบบ
เออแม่งสิง
ตามไม่ได้เลย
ยังไงคิว
ตามแม่งไม่ได้ด้วยนะ แม่งไล่ตัวเดียวทั้งทีมเลยสัตว์ บอกเราตันไม่ได้ปล่อยหมาก็ไม่ได้ไม่มีผล ปล่อยแม่งไปเถอะ
เหี้ย
ฉันเผชิญกับความจริง ที
มาต้ามาต้า
่ไม่มีเธอวันนี้
นั่นน่ะลากหน้าลากหน้าลาก
รู้ตัวดีว่าเราต่างกันสักเท่า
ได้วอล์กเลย
ไหร่ เธอยังเป็นนางฟ้าฉัน
มากลับเลยแม็กมา
ธรรมดา ยิ่งไขว่คว้าเท่าไรตัวเธอยิ่งแสนไกล เปรียบเทียบกับเขามันตัวฉัน ต่างกัน มากไป
โอ้โหแพนด้าคาแคร์สัตว์น่านได้
ทำได้แค่ไหนทำได้เท่าไร ก็ไม่มีวันแค่ได้รักเธอ ก็ดีแค่ ไหน พยายามอีกสักเท่าไรนานเท่าไรก็คงไม่ได้เธอมาอยู่เคียงข้างกัน คงเป็นแค่ฝัน เรามันแค่คนธรรมดาธรรมดาไม่มีสิทธิ์จะรักนางฟ้า
เดี๋ยวร้องว่า The Best ฟังพันกว่าบาทนะ เอาเอาร้องว่าที่เอาบ้านมา
แม้นานจากวันนั้นเหมือนว่าเรายิ่งห่างกัน รักที่มีต่อกันก็ยังไม่หาย ไป เปรียบเทียบกับเขามันตัวฉัน
ไอ้สัตว์คลิปสัตว์ที่อะไรล่ะ
ต่างกัน มากไป มากไปไหนทำได้เท่าไร
โอ้ย รอ
ไหน
สัตว์น่านได้
เท่าไร ก็ไม่มีวัน
ขอให้คนทั้งคู่จงนอนเถอะ
ได้รักเธอ
โอน
แค่
ไอหมาละหน้า
ไหน สักเท่าไร สักเท่าไรนานเท่าไร ก็ ข้างกัน คงเป็นแค่ ฝัน เรามันแค่คนธรรมดาธรรมดา ไม่มีสิทธิ์จะรัก นางฟ้า เราคือคนโลกัน คำว่ารักคงเป็นแค่ฝัน ไป
ไอ้เนวานอเนวานอไอ้สัตว์แม่งเกียนไอ้สัตว์แม่งเกียนแม่งเดือนแม่ง เฮียไอ้กูได้แพนด้าอีกเหมือนเดิมสัตว์คายแคร์ เฮียพ่อเด็กคายแคร์ แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งสิงล่างรถอ่ะ แม่งหนีไอ้เหี้ยแม่งหนี แต่กูดูรถแม่งวิ่งโคตรไวไอ้เหี้ย แม่งเสียงว้ามาหาฉันได้ด้วยไอ้สัตว์ ดันเพื่อนกูโดนโดน
ไอ้สัตว์ วานางป่ามึง
โอ้ยเหี้ยวิทย์สัตว์
ไปแล้วติดไปแล้ว
เว้ยเหอะ โอ้ย โอ้แม่งฟองอยู่แค่เนี้ย โอ้แพนด้าไอ้สัตว์เนี่ย
แมงป่องยักษ์กัน ลูกแมงป่องไอ้สัตว์
แต่แกโง่ไอ้ควาย หมดแล้วพี่ เก็บไว้ก่อนเลยครับ ผมส่งไปหมดแล้วพี่ผมบอกแค่นี้แล้ว ผมไม่บอกว่าเอาแค่นั้นผมว่าแค่นั้นไม่ต้องผมไปหมดแล้ว ส่งไปแล้วพี่ผมไม่มีแล้วส่งไปแล้ว พี่จะเอาอะไรผมให้ ไม่มีไม่มีละครพวกนั้นเลย ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีเลย
แต่ใจมันฉันได้พัง เรื่องที่ใจไม่ยอมเป็นให้ใครแต่ยอมทำคงเป็นเพราะว่ารัก และเป็นเธอที่เดินเข้ามาทำฉันนั้นรักหมดหัวใจ
และฉันก็เพิ่งเข้าใจ ว่าความ ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า ความรู้สึกฉันทรมานและโหดร้าย ทำได้เพียงแต่ยอมรับมัน แม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจ คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป ใจของคนนอกคน เมื่อสุดท้ายจะห้ามยังไงสายลมย่อมเปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกันเราเมื่อไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน มันถึงเวลายอมรับความจริง เราเมื่อไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง หากพบมาเพื่อจากกัน เท่านั้นเอง
ไอ้ที่แปดแปดสองสอง
ห้ามยังไงสายลมย่อมเปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไงก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกัน เราเมื่อไกลเท่า นี้ก็ดีเหลือเกิน ขอบใจนะที่เคยมีกัน ถึงเวลายอมรับความจริง เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝัน ตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง พบมาเพื่อจากกัน เท่านั้นเอง
ที่ไม่มุมเราจอดไม่เข้าเว้ย
ในคืนที่ฟ้าเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา จะล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ Let's get it on. ฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ ทุกครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม